พี่น้องครับ บ้านคือปัจจัยหลัก เป็นที่พักอาศัย จะเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ ให้ได้มีบ้านเป็นของเจ้าของเอง ก็เป็นที่รู้กันดีเนาะครับว่าทุกคนก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเองเนาะ บ้านคือปัจจัยหลัก เป็นที่พักอาศัย ผู้ลางคนดิ้นรนมาทั้งชีวิตเนี่ยก็ยังยากนะครับ ที่จะได้บ้านสักหลัง ผู้ที่มีต้นทุนมาดีพ่อแม่มีฐานะ แต่อันนั้นบ่ใช่ปัญหานะ คือเพิ่นมีฐานะดีอยู่แล้วพ่อแม่เพิ่นมีอยู่แล้ว อันนั้นเพิ่นก็อาจจะสร้างบ้านให้ลูกให้เต้าได้อยู่อาศัยนะครับ เวลามีครอบครัวไปแล้ว มันก็อันนั้นสำหรับผู้ที่เขามีต้นทุนมาดีนะครับ แต่สำหรับผู้ที่เริ่มต้นมาจากศูนย์นะครับอาจจะยากในจักหน่อยนะครับ ถ้าบ่มุ่งมั่นอีหลีเนี่ยผู้ที่ทำงานรายเดือนก็พอจะมีโอกาสอยู่ได้บ้างครับ ก็จะเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านได้อย่างสร้างไปทีละนิดละน้อยนะครับ ผู้ลางคนเก็บเงินได้นะครับ แต่สำหรับผู้ที่หาเช้ากินค่ำรับจ้างรายวันอย่างเงี้ยนะนี่ก็โอกาสที่จะได้บ้านจักหลัง ซื้ออุปกรณ์สร้างบ้านจักหลังก็สิยากอยู่จักหน่อยนะครับก็สิยากอยู่เด้เพราะว่าการหาเงินหาทองมาได้แต่ละมื้อมันก็ยากนะครับเพราะได้มาก็ต้องซื้ออยู่ซื้อกินนะมันก็บ่ได้มีงานแบบคู่มื้อคู่มื้อนะครับมันนานก็บางเที่ยก็อาจจะมีต่อเนื่องบ้าง3 4 5 วันเดือนนึงอาจจะเฮ็ดอยู่สัก10กว่ามื้ออย่างเงี้ยเหลือนั่นก็บ่ได้เฮ็ดคือเงินที่ได้มาตรงนั้นก็เอามาใช้จ่ายเป็นค่าครองชีพรายวันก็เบิดนะครับ การที่จะสร้างบ้านให้ได้สักหลังนะครับก็อยู่ที่งบในการก่อสร้างกับค่าแรงเลยครับพี่น้องเราอยากได้บ้านหลังใหญ่หลังน้อย หรือว่าเอาพออยู่อย่างเงี้ยนะมันก็อยู่ที่ว่าต้นทุนหรืองบเขามีอยู่ส่ำใดเราก็ต้องเบิ่งคำนวณเอานะครับว่าจะเฮ็ดได้ส่ำใดนะครับ หลังใหญ่ส่ำใดเนี่ยจะเป็นโครงเหล็ก บ้านปูน หรือว่าบ้านไม้นะนี่ก็แล้วแต่ผู้ที่มักนะครับ หากเขาบ่มีงบเป็นก้อนนะครับ ก็ต้องทยอยเอาทีละน้อยนะครับ เริ่มจากเตรียมพื้นที่ก่อสร้างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มีพื้นที่มีหยังแล้วเราเตรียมพื้นที่ของเราไว้เรียบร้อยแล้วก็รองบประมาณคือรอเงินที่เราสะสมไว้นะครับเกิดตอนเนี้ยเราบ่ทันมีเงินแค่เราก็หารวบรวมเงินไว้ เก็บสะสมเงินไว้ทีละนิดทีละน้อยปีหนึ่งได้เท่าใดนั่นเอาสมมติว่าปีหนึ่งได้สัก20,000จังซี่นะครับ ได้20,000เราก็ ตั้งเสามา ตั้งเสามาได้มื้อดีฤกษ์ดี วันใดเขาก็ ตั้งเสาเลย ตั้งเสา ถ้า งบ หลายจักหน่อยแน่ เขาก็จะได้ โครงหลังคาไปในตัวพร้อม นะครับ เขาก็จะเริ่มเฮ็ดจากนี่แหละครับเริ่มเฮ็ดจาก ที่ละนิดที่น้อยไปก่อนนะครับ ถ้างบหลาย ต่อไปข้างหน้า ที่นี่เขาก็จะได้ หลังคานะครับ ได้หลังคาแล้วทีนี้ก็มันก็บ่มีหยังเลยครับทีนี้ได้หลังคาแล้วทีนี้เขาก็ จะมาเพิ่มเติมภายหลังก็ได้ หมายถึงว่า ผนัง หน้าต่างพื้นพวกนี้นะครับ อันนี้เขาก็ มีหลังคาคลุมแดดคลุมฝนแล้วตอนนี้เขาก็จะได้เฮ็ดตรงนี้ครับค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป ยังมีงบ ยังมีงบนิดหน่อยนะ 4-5 พันนี่ก็เขาก็เฮ็ดได้ละ ได้ผนังแถบนึงอิฐบล็อกมาจากก้อนได้ผนังแถบนึงหรือว่าได้ ฝาสำเร็จรูป เขาก็เริ่มเฮ็ดไปทีละน้อยนะครับทีละด้านสองด้านหน้าต่างนี่เขาก็ ไม่อยากครับทุกมื้อหน้าต่างมันก็มี ตามห้างร้านนะครับ ตามห้างร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับก็จะมีขายราคาก็แล้วแต่ว่าสเปค ที่เขาต้องการ อาจจะ ยังดี ก็จะแพงจักหน่อยแน่แต่ยัง พอใช้ได้เขาก็มันก็ถูกลงมานะครับทุกมื้อนี้มันก็มีหลากหลายให้เราเข้าไปเลือกนะครับเข้าไปเลือกเอา ตามไอ้ที่ไอ้ร้าน ขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ แล้วแต่เขาชื่นชอบนะ ถ้าเขาเฮ็ดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปีต่อปีปีนี้ได้ส่ำนี้ปีนี้ได้ส่ำนี้ไปเรื่อยๆเลย รับรองว่า เขาก็จะได้บ้าน เป็นของตัวเองแน่นอนครับบ่เมื่อใดก็เมื่อหนึ่งมันต้องเสร็จจนได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ความมุ่งมั่นของตัวเขานะครับ ต้องลดค่าใช้จ่ายที่บ่จำเป็นต่างๆนะครับ อย่างการจัดเลี้ยงสังสรรค์กับหมู่กับพวกทั่วไปนี่อันนี้งดได้เขาก็งดแต่ก็ถ้างดบ่ได้ก็ เซิร์ฟลงสักหน่อยแน่นะครับ มันก็ต้องเอาที่ว่าความ อนาคต ของครอบครัวของเขาเป็นหลักก่อนด้วยครับ บางทีบางคนก็บ่ได้คิดถึงอนาคตของครอบครัวตัวเอง เป็นหลัก หลงระเริงไปกับหมู่กับพวก นกเฮฮาปาร์ตี้ไปเลย คือบั้นปลายของชีวิตเนี่ย พอเฮามีลูกมีเต้าหรือมีครอบครัว ตอนนั้นเฮาจะมี ภาระเพิ่มขึ้น ทีนี้เฮา ต่างบ่ทันได้เฮาจะมาคิด ย้อนหลังทันทีเลยว่า โอ้ ถ้าฮู้จั่งซี้เริ่มตั้งแต่มื้อนั้น ตอนนี้เฮาคงมีแล้ว มันจะมาคิดกันแบบนี้ทีหลังมันก็ อาจจะ สายเกินไปหรือว่าช้าเกินไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับคำแนะนำมาบอกกับพี่กับน้องว่าเฮาอยากได้บ้าน อยู่อีหลีนะครับ เราก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพราะว่า เริ่มถ้าเราเริ่มจากศูนย์นะเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่า เงินทองทุกมื้อนี้มันก็หายากเนาะ ของมันก็ ราคาแพงค่าใช้จ่ายมันแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่มันก็ค่าครองชีพนะครับมันสูงทุกมื้อนี้ บ่ว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่แต่ละมื้อนะมันก็ ถ้าผู้ลางคนก็มีลูกมีเต้าเนี่ยก็มันก็ค่า เรียนค่าเทอมค่าอุปกรณ์เสื้อผ้านักเรียนถ้ามีลูกหลายคนก็ยิ่งจะยากขึ้นไปใหญ่นะแต่ว่าผู้ใดบ่ทัน มีครอบครัวเที่ยหรือว่าเริ่ม บ่ทันมีลูกเที่ยนี่นะ ฟ้าวเฮ็ดเอาตรงนี้นะครับ ถ้าบ่ฟ้าวเฮ็ดเอาตรงนี้คือพอเฮามีลูกมีเต้าแล้วก็ ยากแล้วครับบัดนี้มันก็สิ จะเอาเก็บมาตรงนี้มาใส่ตรงนี้มันก็สิยากแล้วตอนนี้เพราะว่าเฮามีภาระใช้จ่ายทุกมื้อนะครับ นี่ก็เป็นบอกการบอกกล่าว เล่าสิบสู่กันฟังนะครับพี่น้องครับก็ หวังว่าพี่น้องทุกคนนะครับก็คงจะ สู้ มุมานะ เอาให้ได้อย่างที่ตัวเองฝันนะครับ ครับ ครับขอบคุณครับ